กราบสวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact Third เกือบเรียกชื่อเกมผิดนะฮะกับมิติ Super String เนาะต้องยอมรับตามตรงว่าเฮ้ยเธอวนมาอีกแล้วหรือนะฮะสำหรับรอบนี้ก็จะเป็น Aponia นะฮะก็ผมก็คุยกับน้องก็น้องนนท์นั่นแหละฮะคุยคุยกันไปว่าเออทำไมนนท์ไม่สนใจเปิดเล่หรออะไรอย่างนี้นนท์ก็บอกว่าแบมมันก็ค่อนข้างจะพอจริงๆถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่อง meta มากเออจริงแบมมันก็แก้ขัดได้นะมันก็เลี้ยงอันดับได้นะเนาะเดี๋ยวมาดูความคุ้มค่าของเซเล่กันละกันละกันนะเพราะว่ารอบนี้ผมใช้เซเล่ลงนะแม้ว่าผมจะเกลือก็ตามนะผมจะใช้แบบ อืมคุณดูของเราแล้วกันนะ <laughs> ผมบอกเลยนะแล้วก็น้องก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็น ดี พี เอส ใช่ไหมจริงๆเล่ก็ไม่จำเป็นเพราะว่าเรามีพลังจิตสุดเทพอย่างอ่ามิสพิงเอลใช่ไหมอย่างเอลิเซียอยู่แล้วผมก็เลยบอกว่าเชื่อเถอะเดี๋ยวดันมันต้องขายแบบสื่ออัญเชิญใช่ไหมเพราะเล่มันก็เป็นสื่ออัญเชิญเนาะดูจากตอนบิสเตลมันก็เป็นสื่ออัญเชิญใช่ไหมแบบสื่ออัญเชิญบวก damage ผมเดาไว้แล้วแล้วก็วันศุกร์ ถ้าเกิด patch เข้าวันพฤหัสวันศุกร์ส่วนใหญ่ก็ขายของหน้าตู้นั่นแหละคุณก็ไม่เหนือความคาดหมายนะฮะสิ่งอัญเชิญสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมก็อืม อ่านะแล้วก็หากมีสิ่งอัญเชิญของตัวเองตัวละครจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อืม ก็ก็ก็ตามนั้นคุณถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นสายนี้คุณก็จะไม่ได้ buff โบนัสจากส่วนนี้เลยนะฮะแต่จริงๆไม่มี buff คือถ้าเทียบ buff หลายๆอันถือว่า buff รอบนี้ดูไม่ค่อยแรงมากขนาดนั้นนะพูดตรงๆนะฮะนะจริงๆผมว่าก็พอเล่นได้แหละผมก็ใช้เล่นะคุณเปิดมามันก็ต้องเล่นนะแม้จะไม่มีของก็ตาม <laughs> นะพูดตามตรงเลยนะคือเซเล่ผมใช้นี่ฮะขโมยแบมมาใส่กันตรงๆเลยนะคุณนะขี้เกียจคิดอย่างนี้แหละง่ายดีแล้วก็เคียวนะฮะก็ขโมยจากร่างแฝดมาคุณนะมันไม่มีความสามารถในการซับเลยแม้แต่นิดเดียวนะเป็นเคียว ดี พี เอส จ๋าก็ดีกว่าไม่มีอะไรถือเนาะก็ใส่ๆไปงั้นแหละฮะนะนะอาเล่ผมของก็จะประมาณนี้เลยนะคุณนะ เอ ที เค เท่านี้แหละนะช่างมันเพราะเราผมเราเอามาเล่นในซิมโหมดซับเนาะก็ตามนี้นะฮะแล้วก็สติ๊กมาเป็นของแบมเลยแบม full set เลยนะฮะขี้เกียจคิดก็อย่างนี้แล้วกันนะเอาให้ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าน้องตัวเปล่าแล้วเอาของที่เราพอจะมียัดไปอ่ะมันจะพอจะทำเวลาได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะก็เวลาก็เฮ้ยก็ว้าวซ่ากว่าที่คิดนะ <laughs> ไอ้คุณดูเฮ้ยเวลามันก็ไม่ใช่ย่อยนะแต่ผมต้องบอกกันนะว่าผมยังงงๆกับการวิธีกับการเล่นน้องอยู่นะเพราะน้องมันมาใหม่มากอะชั่วโมงเล่นเรายังน้อยอยู่ใช่ไหมก็เลยแบบ ค่อนข้างจะงงนะเราจะมาดูความสามารถของเล่กันละกันเพราะว่าโพเนียเราหลายรอบแล้วนะผมจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดถึงเจแล้วนะอ่าของเล่เท่าที่ผมนั่งอ่าน skill ด้วยความที่ skill มันโอ้คุณดู โอ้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 อะไรครับเนี่ยโอ้ยาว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 จริงๆนะผมจะย่อยให้เข้าใจสั้นๆง่ายๆก็แล้วกันนะในแง่ของ buff แล้วกันเนาะเพราะว่าพูดถึงของเล่แล้วว่าเราก็ต้องเปรียบเทียบกับใครฮะเราก็ต้องเปรียบเทียบกับ Herrscher of Sentience ใช่ไหมเปรียบเทียบกับแบมนั่นเองเพราะว่ามันได้เสีย อะไรไปหรือมันมีแบบมันอัปเกรดอะไรมาบ้างเนาะพูดถึงแง่ของการลด ป้องกันก่อนละกันในเกมนี้ก็เรียกว่าอะไร buff ออนแอร์ใช่ไหม ของแบมมามันจะลดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเตะหอกแบมมามันลด ห้าสิบ แต่ ulti นางอ่ะลด เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมทั้ง field เลยลด เจ็ดสิบห้า แล้วก็ระยะเวลาอยู่ด้วยด้วยกันทั้งหมดอ่าสิบห้า วิ ซึ่งไอ้ buff ที่ทำให้ตัวละครถึกขึ้นนี่ผมไม่นับเลยนะ เอาแค่แบบ damage pure เนาะของเล่ก็เหมือนกันคุณแต่ของเล่ buff จะประหลาดหน่อยเพราะว่าของเล่อะ buff ในการลดป้องกันน่ะ จะอยู่ที่สองจะอยู่ที่สองสามส่วนใหญ่ๆอ่าพูดถึงส่วน ulti ก็ลดนะลดป้องกันเหมือนกัน แล้วก็แต่ลด ห้าสิบ นะ ของเล่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่มันมีเงื่อนไขนิดหน่อยที่สามารถ stack เพิ่มได้เนาะแล้วค่อยว่ากัน แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่สามารถลดป้องกันได้ก็คือในส่วนของท่าโจมตีร่วมใช่ไหมก็คือถ้าชาร์จตีแล้วก็ชาร์จตีซ้ำอีกรอบน้องก็จะไปเอาเคียวยักษ์ฟาดหน้าทีหนึ่งใช่ไหมอันนี้ลด ห้าสิบอ่ะพูดพูดถึงยังไม่กด ulti นะเอา combo เนี่ยได้ ห้าสิบ ถ้าเกิดว่าคุณออก skill ซ้ำตอนที่ buff ของลดเกราะมายังอยู่ใช่ไหมมันจะขยายเวลาขึ้นแล้วก็จะได้ buff เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะฮะหรือคุณจะใช้ ulti ulti ลด ห้าสิบ มานับก็นับหัวเหมือนชาร์จตีไปเลยครั้งหนึ่งก็ใช้ ulti ลด ห้าสิบ แล้วก็ใช้ skill อาวุธก็ได้หรือใช้ skill ชาร์จตีก็ได้แต่แนะนำให้กดเป็น skill อาวุธดีกว่าเพราะว่าน้องมันจะปั๊มเกจ เอส พี ให้ตัวเองเวอร์มากเลยคุณนะกด skill อาวุธปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยน้องมันก็จะจาก ห้าสิบ มันก็จะได้ stack ทับทันทีก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบห้า หมายความว่าน้องมีความสามารถในการลดเกราะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะคือไม่จำเป็นต้องพึ่ง ulti ก็ได้คือน้องสามารถลดเกราะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้จากแค่ combo skill เอ่อ combo ชาร์จตีแล้วก็ skill อาวุธต่อเลยน้องก็ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทันทีคุณนะถ้าที่ผมอ่านมาไม่ผิดนะโอ้เทคมันโอ้โหเทคมันยาวเยอะมากคุณแต่ถ้าถ้าที่ผมอ่านจับใจความก็น่าจะประมาณนั้นเลยคุณนะแล้วถามว่าอ้าว ulti มันมีประโยชน์อะไรอีกไหมพี่เออ ulti น้องโหดมากคือ ulti น้องมีความสามารถนอกจากจะลดเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นแล้วก็ต่อ skill อาวุธคือจะทำให้เราเซตทีมไวขึ้นใช่ไหมอันนี้เราพูดถึงข้ามไปเลยนะสิ่งที่แบมไม่มีเลยนะคุณก็คือเอ่อ skill น้องสามารถ gen เอส พี ให้ตัวเองได้เรื่อยๆแต่ gen ไม่ค่อยเยอะ สองจุดห้าห้า ครั้งใช่ไหมได้เอ่อได้ สิบสองจุดห้า หน่วยโดยประมาณมันเป็นให้มันเป็นแฟลตนะเท่าที่ดูอ่ะมันให้มาเป็นแฟลตแล้วก็ แล้วก็เล่ใช้ ulti โคตร คอร์สแพงมากคุณน้องใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมในการกดท่าไม่ตายคุณคุณผมผมลองว้าวเลยแค่ใช้เยอะมากแบมใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม ของเล่ใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเวอร์มากแต่ยังดีที่น้องมันปั๊มเกจ เอส พี ได้ผมยังไม่ได้อ่านความสามารถ stigma น้องกับอาวุธน้องเลยนะว่ามีความสามารถในการปั๊ม เอส พี เพิ่มไหมอันนี้ผมเล่นนอกเซตสุดๆเลยนะปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ขาดมากขนาดนั้นน้องมันมีความสามารถในการ ตีไม่กี่ทีแล้วก็ชาร์จตีไม่ก็ skill อาวุธน้องนะมันปั๊มเกจ เอส พี เวอร์ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก็บเกจไม่ยากนะเอาว่ากันว่าตามตรงแม้น้องจะใช้เกจขนาดนี้ก็ตามใช้เกจไม่ยาก เอ่อแล้วก็มีความสามารถในการ buff เอ่อความเสียหายนอกจากลดเกราะแล้วใช่ไหม ulti สามารถ buff ทำให้ศัตรูโดนกายภาพแรงขึ้นเนี่ยสรุปสั้นๆก็ประมาณนี้นะแต่ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่ามันก็ไกลกว่าแบมแล้วอะเท่านั้นยังไม่พอคุณเล่มีความสามารถในการ buff อัตราคิด้วยก็คือสมมติทีมเราอะตีอัตราคิแล้วสมมติมันชนเพดานร้อยไปแล้วอะนะคือสายกายภาพอะคอขาดบาดตายก็คือคลิถ้าเกิดเราตีบางครั้งมันก็ไม่คี damage มันก็ตกเยอะถูกต้องไหมเซเล่เป็นตัวละครที่ถมอัตราคีจากตัวละครที่ตีไม่คีอะสามารถถมให้เต็มคลิได้ถ้าเกิดว่าอัตราคีที่มันตีติดคีไปแล้วอะมันก็เสียเปล่าไม่ฮะเล่เอาค่าที่เกินอัตราคีที่เกินอะไปเปลี่ยนเป็นความแรงคีต่อคุณจะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหมายความว่ามันขยายเพดาน damage เพิ่มขึ้นไปอีกโอ้โหเป็นอะไรที่สายกายภาพต้องการมากเพราะว่าตัวที่ buff cri กับอัตรา cri มันหายไปจาก meta นานมากแล้วพูดตรงเลยคือถ้าที่ผมนึกออกมันก็จะเป็นของขงแบ้งใช่ไหมกับเทลิเทพอะโหโคตรยุคแรกเลยคุณคือไม่เห็นนานมากถือว่าเฮ้ยมาโหดมากลดเกราะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบหก วินานที่สุดในเกมเออแต่ของแบมมันสิบห้าวิอะนะ <laughs> แต่ถามว่ามีผลไหมสำหรับตี้ comp ของมิสเตลมีเห็นค่อนข้างเห็นผลนะเพราะว่าน้องมันสามารถ refresh ระยะเวลาได้เรื่อยๆใช่ไหม แต่ค่อนข้างยากอยู่ถ้าที่ผมลองยังยากผมยังหา loop ไม่เจอแต่ คิดว่าน่าจะทำได้ก็คือลดเกราะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีสิทธิ์ทำได้นะถ้าที่ผมมองอ่ะถ้าเกิดไม่งก full ตีขนาดนั้นอาจจะทำได้ลดเกราะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาแต่มันก็ไม่ติด cooldown ไม่ลงล็อกอยู่ดีผมลองแล้วมันก็เลยอืมยังไงนะนะฮะแต่อยังน้อยน้องมันก็ลด ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็มี buff แรงแรงคีอีกเนี่ยใช่ไหมไม่เกินแปลงแปลงอัตราคีที่เกินนะไหมเป็นแรงคีได้สูงสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโหเวอร์มากไอ้ passive หน้าเนี่ยเวอร์จริงไอ้โดนกายภาพแรงขึ้นนี่ก็ถือว่าแรงกว่าแรงแรงจากแบมแล้วแบมไม่มีนะฮะถือว่าเป็น big spike พอสมควรนะถามว่าผมจะเปิดจนสุดเพดานไหมเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละคร sup แกนกลาง ผมมองว่ามูลค่าของตัวละคร sup แกนกลางมูลค่าสูงมากมันค่อนข้างใช้ได้ข้ามปีข้ามชาติมากเลยคุณนะอย่างเซียนเนี่ยอย่างฟูกะเซียนใช้กันกี่ปีถามจริงสามสองสามปีได้ใช่ไหมสามสี่ปีคุ้มมากผมก็เล่ผมก็เปิดเปิดโลกแตกแน่นอนน่ะจริงๆถ้าเกิดคุณไม่รีบตัวละครเดียวมันก็คงมีแบบหลุดไปนอกตู้แต่ผมเอาไว้ก่อนละกัน <laughs> นะผมว่าผมส่วนตัวผมคุ้มอ่ะเพราะว่าหลังตู้มันก็ผมก็อยากได้อีกหลายชิ้นน่ะผมก็ยังให้เป็นตู้ที่คุ้มสำหรับผมอยู่นะผมก็คงเปิดเรื่อยๆแหละนะสำหรับตู้นี้เนาะพูดยาวไปแล้วคุณนะแล้วมาลองกันผมบอกไว้ก่อนว่าผมยังงงๆกับ combo น้องอยู่นะผมพูดเลยอ่ะนะเพราะเวลาผมทำได้ประมาณนี้นะฮะ
へえ、
เฮ้
面白いわ。
โอโมชิโร่ย
任せて、ビアンカ様
เปิดเลยครับ
かくれんぼしよう。
เก็บเกียรตินะ น้องไม่ใช่เกียรติเยอะมากเลยผมขอเก็บเกียรติก่อนนะ ปึ๊บเปิดเลยผมอาจจะไม่ ulti นะรอบแรก น้องสามารถเล่นโดยไม่ ulti ก็ได้อะคุณเนี่ยผมปาดเลยลดเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บแล้วก็ เรียกกวางมาลดเจ็ดสิบห้าฮะเจ็ดสิบห้าละ
この身を
มีค่ามูลค่าเท่า ulti แล้วอะ
確保
<laughs> อย่างแสบอะน้องมันแสบมากเลย
プレゼント
ปึ๊บ แตก
いい。
เฮ้ยชาได้ด้วย กระตุกกระตุกกระตุก ปึ๊บ เปี้ย
目覚める夢よ。
ดิสเตลก็จะนิดนึงนะอืม
消えなさい。
ปึ๊บนี่แน่
拳で塞い合いました。
ข้ามไปเล่ๆเลย <laughs> รีบ
海に帰ろう。
นะข้ามเล่ๆเลยแล้วกันไม่แน่
耐え難い
ต่อเลยฮะ ดิสเซลมันจะติด cooldown แต่ผมลองแล้วไอ้ท่อนนี้มันไม่ ulti ก็น่าจะพอได้อะอืม
これ
เปี้ยงแตก
歴史の海の雫。
โอเคแตกนะฮะ ไปผมรอเลย
あちらかしら。
เวลาก็ไม่ต่างจากเดิมนี่หว่า
概念の映像超えさせないわ。この王家
ปื๊บ
生物を再現。これ
ไปยัง
歴史の海の雫。
ついてきて、中かくれんぼしよう。
ไปฮะ เอาเลขเก็บเกียรติหน่อยฮะ เต็มละ
魂
พุ่งมาฮะ ยา
止まらない。
ปาดตายฮะคอมโบตายนะน้องแรงมาก
引力を感じましたか？
อืม
海に魂を、
โอเคกดติด
命の
<laughs> บางทีมันแหลกแล้วมันจะมีเฟรมหน่วงๆเลยผมกดไม่ติดผมงงๆกับคอมโบน้องอยู่นะผมพูดเลยนะฮึบ
超えさせない。
แต่มันทำเวลาได้ดีก็โอเคอ่ะเออ
この夢
เนี่ย
すべてを知りなさい。
เปิดเกาะแล้วผมก็รีบถล่มให้ตายอืมอืม อืม
夢に
ปับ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  ปึ๊บตายเลย โอ้โหเร็วกว่าเดิมอีกมันยังขึ้นเจ็ดร้อยได้นะจริงๆอ่ะ
イデアにとっては
นี่ขนาดน้องไม่มีของเลย
だわね。
เฮ้ยเอาจริงมันมันตัวมันเวอร์มากเลยนะ คุณดูน้องไม่มีของอ่ะแต่เวลาเกือบเจ็ดร้อยแล้วผมเล่นพลาดผมว่าผมเล่นพลาดเยอะนะ ใช่ผมว่าผม พลาดเยอะโอ้เร็วขึ้นอีกแล้วผมว่าผมเล่น ผมเพิ่งเห็นคะแนน เออผมจะขึ้นเนวาน่าอีกแล้วเหรอ <laughs> ผมเพิ่งเห็นคะแนนตัวเองเออแย่ละเออเราหนักมือไปเนี่ย แย่แล้วเพิ่งเพิ่งสังเกตเลยสี่สิบห้าถ้วยนี่ว่ะเออเอาอีกแล้ว นะคือเท่าที่ผมลองนะอืมผมว่าผม ผมไปดูจากอันที่แล้วใช่ไหมของคลิปที่แล้วที่ผมเล่นแบมใช่ไหมแต่ผมคงเล่นพลาดเองอ่ะใช่ไหมเออ โอ้คนนี้ผมดูเริ่มส่องของแล้วนะคนนี้มิสเตลไม่มีหอกประจำตัวนะต้องถูถั่วกับของผมแต่เขามีเล่มีหอกประจำตัวเนาะ เขาขาดชิ้นบนชิ้นเดียวแหละโอ้ดีจังนะฮะ อ่าของผมก็นี่นะดูของน่ารักน่าชังจังเลยอ่ะดูสิ <laughs> คือคือแทบจะ แทบจะเป็นแบมอะแค่เราเปลี่ยนคนถือเฉยๆคน <laughs> อย่างน่าเกลียดอ่าที่สามนะในสุดเราแซงก็แซงเธอได้นะแบมเนาะก็ห้องผมก็จะเป็นอย่างนี้นะนะหกร้อยกว่าเนาะ สี่ร้อยไม่ค่อยอยากดูอ่ะคุณนะ อืม สี่ร้อย ไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่เลย มันอ้างอิงอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ นะ โอเค เราคงดูได้แค่สามอันดับบนนี่แหละนะฮะ ก็มิสเตลของ meta นะ <laughs> นะ สรุปคือของเซเล่ถ้าเกิดคุณอยากได้ให้ทีมกายภาพแบบแรงขึ้นใช่ไหมแล้วก็ safe safe หน่อย เพราะว่านั่นแหละ safe safe หน่อย ผมว่าก็คุ้มลงทุนอยู่นะ เออแต่ถามว่าจำเป็นมากไหมเหรอ ถ้าเกิดแค่จะเอามาเลี้ยงอันดับแบบเอาแล้วแต่ความอวยแล้วกันคุณผมว่า มันก็แบมก็ยังเล่นได้อยู่อะนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเนวาน่าระดับเนวาน่าขึ้นนะไม่อะแบมไม่ไหวแน่นอนนะเล่ต้องเล่เท่านั้นน่ะนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเลดโลลงมาบอกว่าแบมยังพอไหวยังแพมแบมยังน่าจะส่งงานได้อีกยาวๆอยู่ <laughs> นะนะ แต่อนาคตอะมัน นะอนาคตอะเดี๋ยว มันจะต้องมีตัวมาเล่นกับเล่แล้วพอดีอีกใช่ไหมผมว่าแบมก็น่าจะเล่นยากขึ้น อืมอืมอืมนั่นแหละนะฮะ นะผมว่าเล่ก็ภาษีดีอ่ะ อืม คุ้มนะ ผมมีความรู้สึกว่าตัวเปล่าแล้วมันทำได้ขนาดขนาดเนี่ยผมว่าผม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 ว่าผมมันมันมันเวอร์แล้วนะ นี่ถ้าเกิดมันมีเซตประจำตัวดีมันมีโลกแตกแล้วคุณนะ <laughs> นะ เออ มันมันจะได้เลย ผมไม่แน่ใจเซตประจำตัวมันมี Gen เอส พี ตัวเองไหมอ่ะ ผมต้องมานั่งปั๊มเองเยอะมากเลยนะ ใช่ไหม ถ้ามันมี Gen เอส พี แล้วมันเล่นข้ามช็อตได้เยอะๆอ่ะ โอ้ เวลามันจะบวกอีกบานตะไทยเลยอ่ะ ผมขอเช็คดิมันมีบวก เอส พี ไหมอ่ะ ผมอยากรู้มากเลยอ่ะ ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แรงคีโอ้โหมีแบบแรงคีทั้งทีมด้วยเหรอ อันนี้เป็นตอนสี่ดาว ถ้าเป็นห้าดาวก็น่าจะเป็นยี่สิบแม่โอ้โหแม่เจ้า แม่เจ้า อู้อู้อู้ buff แรงคีอยากได้ เออเออดีดีดี เพราะว่าตัวละครน้องมัน cap อยู่ที่ห้าสิบใช่ไหมแต่ช่องทางอื่นไม่ได้บอกนี่ <laughs> ใช่ไหมนะแต่ของแบมก็บวกแรงคีเหมือนกันนะ ของประจำตัวแบมก็บวกเนาะ โอ้ของน้องก็ได้อีกใช่ไหมอันนี้ของเป็นของเสืออัญเชิญใช่ไหมสร้างความเสียหายทั้งหมดเพิ่มขึ้น ทั้งทีมจะได้แรงคีเพิ่มขึ้นอีกสิบห้าเอาชิ้นล่างแรงว่ะ ชิ้นล่างแรงนะ ถ้าเกิดแบบอัพเต็มน่าจะเป็นสามสิบใช่ไหม แล้วก็ระยะเวลาเท่ากับ ulti เลยอ่ะอู้ เซตเซตสองได้แรงคีเพิ่ม อัตราคีของทั้งทีมเพิ่มขึ้นยี่สิบโอ้ทำให้ทั้งทั้งทีมอัตราคีเพิ่มขึ้นอีก อ๋อ จะทำให้เรา เข้าสู่ max ในการแรงคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมเฮ้ย น้องมันจี๊ดว่ะ ใช่ไหม ถ้าสวมใส่โดย Herrscher of Rebirth อัตราคีของตัวละครทั้งทีม ที่มีสถานะไอ้นี้อยู่ก็อะไรนะ อันทา ulti ใช่ไหมจะแรงเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์แรงคีเพิ่มขึ้นอีก สิบเจ็ดโอ้โหคุณตัวละครมันบวกมันบวกหลายแรงมากอะ่ะ โอ้โอ้ full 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 set แรง full set แรง หากทั้งทีมมีตัวละครที่อยู่ในสถานะ Herrscher Form รู้สึกน้องจะเป็น Herrscher แต่แรก Herrscher แต่แรกเลยใช่ไหม <laughs> ก็คือคือคือน้องแค่น้องใส่ในทีมก็คือได้เลยใช่ไหมทั้งทีมจะอยู่ในสถานะนี้ใช่ไหมจะสร้างความเสียหายทั้งหมดแรงขึ้นเอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ตายและและการโจมตีในฐานะ limit break จะแรงขึ้นทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ๋อ มิสเตลนับเป็น limit break ไหมวะคุณ อ่าเดี๋ยวผมขอเช็คนะสิ่งอัญเชิญฝ่ายเราจะแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ๋อ โอ้ขอดูเคียวต่อไปดูเคียวนะ เพราะว่าเคียวที่ผมใส่ไม่มี เคียวอันเก่ามันสายโจมตีมันไม่มี buff ให้ทีมนะ ผมบอกเลยเคียวเปล่ามากนะ นี่ไงทั้งทีมฟื้นฟู เอส พี โอ้อยู่นี่ฟื้นฟู เอส พี อยู่ที่นี่อ๋อแต่ cooldown สิบห้าวิก็พอๆกับของแบมป่ะหรือของแบมนานกว่าวะนะอ๋อเพิ่มฟู เอส พี อยู่นี่คุณนี่ยังไม่ปลดนะเนี่ยโอ้ทั้งทีมสร้างความเสียหายกายภาพแรงขึ้นโอ้คุณอาวุธอาวุธอาวุธโหดคือน้องโหดทุกชิ้นนะที่ผมมองนะที่ผมว่ามองด้อยสุดน่าจะเป็นชิ้นบนชิ้นบนบอกว่าดูด้อยสุดใช่ไหมชิ้นกลางผมมีแต่ชิ้นกลางอะไรได้เป็นหนึ่งนะชิ้นไหนด้อยสุด เออชิ้นกลางด้อยสุดฮะบนบนกับล่างดีดีฮะบนกับล่างดีชิ้นกลางด้อยสุด <laughs> หัวปวดเลยแล้วได้กลาง โอ้แต่เพื่อความดีเยี่ยมเราก็ต้องมีครบสามชิ้นถูกต้องแน่โอ้คุณน้องมันบ้าบอใช้ได้เลยนะ เออคือโหดโหดน้องมันโหดมากผมก็ไม่คิดว่าน้องตัวเปล่ามันจะเก่งขนาดนี้นะเอาว่ากันตามตรงอะน้องตัวเปล่าเก่งแล้วก็ของฟูไม่ต้องพูดถึงนะฮะ แม่เจ้า เกิดกิเรตเลยนะผมเปิดไปเท่าไหร่แล้วนี้นะ ผมผมได้กลางมาแล้วอีกสี่สิบห้าครั้งนะฮะอีกอีกสิบครั้งนี้ยังไม่ยังยังยังม่วงยังไม่ออกนะฮะยังได้รุ้นอยู่ยังได้รุ้นอยู่ได้ได้ได้ดีนะฮะ ไงฮะเพื่อนเพื่อนเป็นไงบ้างฮะรอบนี้น่าจะสบายแหละใช่ไหมนะฮะก็ลาไปก่อนนะครับผมนะนะมัน Aponia มาหลายเที่ยวแล้วนะฮะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมนะบ๊ายบายจ้าเย่นะอืมผมสงสัยนะไอตัว support ก็อีกเรื่องหนึ่งนะไอคนไม่มี ดี พี เอส แข็งๆนี่จะเล่นกันยังไงนะฮะ <laughs> ผมว่าตัวลำบากน่าจะเป็นมิสเตลป่ะผมรู้สึกได้นางมาครบมากเลยคอนเทนต์คนอวยนะฮะลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า